สวัสดีค่ะ อยากลงทุนขายเสื้อยืดมือสองนะคะ ฟังคลิปนี้เลยค่ะคุณลูกค้านะคะพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะ ที่สอบถามเข้ามาเยอะนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าจะมาพูดถึงนะคะ พวกงานคัดเกรดแล้วนะจ๊ะคุณลูกค้านะคะ งานคัดเกรดแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ คือไม่ถึงว่าแม่ค้าเปิดกระสอบเองนะคะ คุณลูกค้านะคะ แม่ค้าเปิดกระสอบอย่างเช่น พวกเบอร์2นะคะ เบอร์1อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าเนาะแล้วก็ทางร้านจะเป็นคนงานคัดเกรดนะคะ เป็นคนคัดเกรดนะคะคุณลูกค้าเนาะ อย่างเช่นพวกงานเกรด A เกรด B อะไรอย่างนี้จากคุณลูกค้านะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าถามมาเยอะนะคะ ว่าพี่รีวิวงานให้หน่อยนะคะ เพราะว่าหนูอยากรู้ว่าสภาพแตกต่างกันยังไง หนูซื้อในราคาส่งเท่านี้หนูไปขายเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้า งานที่แม่ค้ารีวิวนะคะ อย่างเช่นเสื้อที่แม่ค้าใส่อยู่นะคะคุณลูกค้านะ อันนี้เปิดจากกระสอบเลยแม่ค้าก็ใส่เลยนะคะคุณลูกค้านะคะ จะได้ให้คุณลูกค้าเห็นทรงด้วยนะคะ แม่ค้าจะอ้วนนิดนึงนะคะคุณลูกค้างานเกรด AA ก็หมายถึงว่าเป็นเสื้อยืดมือสองที่คัดเกรดนะคะคุณลูกค้านะคะ เอาแต่สภาพดีๆใหม่ๆนะคะคุณลูกค้าเนาะเพราะว่าเสื้อยืดมือสองนะคะคุณลูกค้าก็จะมีพวกงานแบบ dead stock มาจากต่างประเทศนะคะ แต่แบบไม่ถึงแบบใหม่มากนะคะ แต่ว่าคุณภาพดีไม่ถึงแบบ 100% นะคะคุณลูกค้า แต่ว่าเราจะคัดแต่เกรดดีๆสกรีนสวยๆไม่มีลายสกรีนร้าวนะคะคุณลูกค้าเนาะราคาส่งนะคะคุณลูกค้านะคะ ถ้าช่วงธรรมดานะคะแม่ค้าไม่ได้ลดราคาให้ก็จะเป็นเรทราคาแบบนี้นะคะ ราคาส่งตัวละ30 บาทเนาะแต่ถ้าช่วงโควิดนะคะคุณลูกค้าแม่ค้าลดให้นะคะ จาก100ตัวนะคะ 3,000 บาทเหลือแค่ 2,800 ลดไปเลยนะคะ200 บาทนะ นี่ค่ะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้านะคะที่สอบถามเข้ามาเยอะนะคะ ถามแม่ค้าว่าพี่ราคานี้หนูควรเอาไปขายเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ อย่างเช่นนะคะ คุณลูกค้าสภาพแบบนี้แม่ค้าแนะนำให้ไปรีดก่อนนะคะ เวลาแม่ค้าเปิดจากกระสอบสภาพมันก็จะยับหน่อยนะ แต่ว่าสภาพดีผ้าสะอาดไม่มีงานเสียแน่นอน เกรดนี้รับประกันคุณภาพนะคะ แม่ค้าแนะนำให้คุณลูกค้าไปขายได้นะคะ ราคาส่งแค่28 บาท คุณลูกค้าไปขายในตลาดได้เลยนะคะ แนะนำให้ขายนะคะ6979นะคะ คุณลูกค้าดูสภาพนะ สภาพสวยนะคะ คุณลูกค้านะคะ แม่ค้าอาจจะรีวิวไปบ้างแล้วนะคะ คร่าวๆเนาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะ นี่เป็นเสื้อยืดมือสองนะคะ นี่ค่ะ สภาพดีสวยนะคะคุณลูกค้านะคะ ผ้าสะอาดนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจงานเกรด AA ที่แม่ค้ารีวิวเป็นงานเกรด AA นะคะ สนใจก็สามารถทักแชทเพจนะคะ หรือว่าแอดไลน์คุยกันได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ สวัสดีค่ะ